อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะได้เป็นร่อง นะครับร่องคู่แล้วมีความลึกตามต้องการ
สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้แนะนำเจ้ามาแล้วนะครับ ไสชิดไสขนาดในตัวเดียวกัน และวันนี้มีเซาะร่องได้ด้วยนะครับ เป็นรูปแบบนี้ไสชิดนะครับ แล้วไสขนาดราคาวันนี้เปิดที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ รวมส่งแล้วด้วย ถ้ามาหน้าร้านเหลือ สามหมื่นสี่พัน ถ้วนนะครับ วันนี้เอามาโปรกันแล้วครับ เอามาไม่เยอะ แต่คิดว่าถ้าท่านที่ชอบงานหนักและเสถียรเนี่ย ตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าโลเลยนะครับ หนักๆใช้งานหนักได้สบายๆ และเสียงที่เงียบนะครับ วันนี้เปิดราคานี้น่าจะเป็นที่สนใจนะครับ แล้วท่านที่รอคอยมานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับ มีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับ โอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูในรายละเอียดเดี๋ยววันนี้เรามีเจ้าสไปรอนหรือว่าใบที่เป็นลักษณะเม็ดข้าวโพดของเจ้าสิบนิ้วด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่อุดหนุนที่อื่นก็ไม่เป็นไรครับแต่พวกนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับถ้าท่านใช้ไม่ได้ก็เอามาเปลี่ยนเอามาคืนกันก่อนได้แต่ถ้าใช้ได้ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับเจ้าเม็ดข้าวโพดอันนี้ที่เห็นในภาพเลย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับตัวนี้เนี่ยน่าจะถ้าท่านชื่นชอบงานที่เป็นลักษณะเม็ดคาบายน่าจะดีสำหรับท่านเลยนะครับ ครับสำหรับเจ้าเครื่องใสและไสชิดและไสขนาดแล้วก็เซาะร่องตัวนี้ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์หรือประมาณสองแรงนะครับใช้ไฟบ้านเราธรรมดานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ตัวนี้ สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับมีสามใบนะครับ ส่วนตัว น้ำหนักของเขาตัวนี้ค่อนข้างหนักเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ ครับเปิดมาที่ฟังก์ชันแรกเนี่ยนะครับฟังก์ชันแรกก็จะเป็นฟังก์ชันการใส่ชิดใส่ชิดหรือว่าใส่เพาะหรือว่า ใส่ให้เรียบแล้วก็ได้ฉากคู่หนึ่งตรงนี้นะครับ ฉากตรงนี้ก็ผมมีรีวิวแล้วนะครับก็เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆไปตรงนี้ปรับได้นะครับเข้าออกตรงนี้ได้นะครับล็อกแล้วก็ปรับองศาได้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็จะปรับเอียงนะครับ จะสี่ห้าเก้าสิบอะไรได้หมดนะครับครับสำหรับใบเขานะครับตรงนี้จะเป็นสามใบนะครับอัดน็อตมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยหน้ากว้างสิบนิ้วนะครับส่วนตัวเวลาตั้งใบเขาจะไม่ได้ให้ตัวตั้งใบมาเหตุผลก็เพราะว่าตัวนี้ง่ายๆครับหาไม้ที่ตรงๆนะครับสองเส้นนะครับวางตรงนี้ หลังใบตัวนี้กับแท่นรับหลังเนี่ยจะเสมอกันก็วางอย่างนี้เลยเลยนะครับเวลาติดตั้งก็ไม่ยากอะไรนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งกินมากกินน้อยได้ตรงนี้ตัวปรับนะครับตรงนี้ผมมีรีวิวในรายละเอียดอีกทีนะครับเนี่ยฮะกินมากกินน้อย กินมากกินน้อยก็ถอยหลังตรงนี้เอานะครับเนี่ยเขาจะมีสเกล ครับถ้าเกิดเราวางจากแท่นหลังนะครับเห็นไหมแท่นหน้ามันก็จะมีช่องว่างเห็นไหมครับเนี่ยผมถอยหลังมา อ่านี่คือตำแหน่งที่เรากิน มากน้อยยังไงตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้กาดเราก็ ยกขึ้นยกลงได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ไม้หน้ากว้างหน้าแคบไงก็เลื่อนนะครับตรงนี้ล็อกได้อ่าอย่างนี้นะครับเซฟแล้วถ้าเราอยากจะกินมากินช่วงนี้บ้างเราก็กระจายน้ำหนักเราก็คันล็อกตรงนี้อ่ามากินตรงนี้ได้นะครับถ้าไม้แล้วนะเราจะได้กระจายหน้าใบมีดนะครับตรงนี้ครับ เราก็กินอ่าอันนี้อันนี้คือไสชิดนะครับเดี๋ยวผมไสชิดให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวผมไสชิดด้านแรกด้านหน้าใหญ่ก่อนนะครับ อ่าลองดูนะครับครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยติดแล้วนะครับเนี่ย ผมพูดพร้อมไปกับเครื่องเลยนะครับจะได้เสียงเท่ากันเนี่ยฮะ นี่คือติดแล้วนะครับเสียงเบาบ้างอ่าลองดูนะครับไป ครับไปกินหัวกินท้ายนะครับตรงนี้ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวกินได้อีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับกินตลอดแผ่นแล้วนะครับกินสองที อ่าเนี่ยนะครับก็คือมันจะได้ความตรงในแนวระนาบ แนวนี้นะครับแต่ว่าความเรียบเดี๋ยวเราไปยัดเข้าเครื่องรีดเนี่ยมันจะเรียบกว่าเพราะว่ามือเราบางทีดันไปเนี่ยมันสะดุด สู้ฟีดไม่ได้อันนี้เขามีเครื่องไสขนาดด้วยหรือว่า planer อยู่ในตัวเลยนะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ปัญหาคือ คู่นี้ครับมันไม่ได้ค่อยได้ฉากเวลาเราไปใส่เนี่ยครับ ถ้าเราเข้าเครื่องรีดเลยตัวนี้มันจะไม่ได้ฉากกันแต่ตัวนี้มีฉากช่วยเดี๋ยวเราก็เอาด้านที่เรียบแล้วเนี่ยนะครับชนกับฉาก แล้วเขาก็จะกินคู่นี้เดี๋ยวเราก็อ้างอิงคู่นี้ให้ได้ฉากก่อนนะครับ ครับปรับฉากถ้าไม่ได้ฉากยังไงเขามีน็อตข้างหลังนะครับตรงนี้ครับ adjust ได้นะครับให้ได้ฉากเก้าสิบองศาน็อตตัวนี้นะครับ นะครับเบาเงียบดีนะครับแต่เดี๋ยวนี้จริงๆถ้าใช้เครื่องดูดฝุ่นหน่อยก็ดีอันนี้มันจะมีฝุ่นอยู่เดี๋ยวไปเลย เนี่ยตรงนี้โก่งมันจะไม่ได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวมันจะไปกินอีกทีตรงท้ายเดี๋ยวลองดูนะครับเราฟังเสียงก็ได้นะครับสำหรับเครื่องไสชิดเนี่ยนะครับ อ่ากินท้ายแล้ว อ่าเนี่ยครับกินหัวกินท้ายนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้กินหัวกินท้ายตรงนี้ยังเหลืออยู่เดี๋ยวเรากินอีกสักเที่ยวหนึ่ง อ่านะครับ ครับเช็คฉากเลยครับอ่าเนี่ยครับ ครับเดี๋ยวลองไม้เนื้อแข็งจากทางบ้านโดยบังเอิญเขามานะอยู่พอดีเลยครับให้มาลองเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับว่าอันนี้ไม้เนื้อแข็งนะครับเดี๋ยวลองใส่กันดู ก็ถ้าเป็นไม้กลุ่มเนี้ยมันมันจะเป็นท่อนอย่างเงี้ยมันจะกดไม่ลงแล้วยังไงยังไงก็ต้องชิดกันบ้างนะครับเพราะว่ามันมีน้ำหนักหรือว่าการดัดงอไม่ได้แล้วเป็นท่อนค่อนข้างใหญ่สี่นิ้วคูณสี่นิ้วสี่นิ้วสามนิ้วอะไรทำนองเนี้ย นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูไปเลย นะครับบางทีมันก็ นะฮะกินน้อยกินหัวกินท้ายนิดเดียว อ่าครับ อ่าครับเรียบเต็มแผ่นแล้ว นะครับ ครับเดี๋ยวใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยดีกว่านะครับเมื่อกี้ฝุ่นเยอะนะครับ ครับเดี๋ยวใส่เอาด้านนี้ชนฉากนะครับ นะครับอันนี้ใช้เครื่องดูดฝุ่นช่วยนี่ช่วยได้เยอะเลยเมื่อกี้ฝุ่นเยอะนะครับอันนี้เราก็แค่จับฉากคู่หนึ่งก่อนนะครับเนี่ยฮะ จับฉากให้ได้คู่หนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ครับถ้าเกิดเราทำใส่ชิดข้างบนก็ทำทำให้จบไปเลยชิดฉากคู่หนึ่งนะครับเสร็จแล้วถ้าเราจะใส่ขนาดหรือว่า planer เนี่ยเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันที่สองเราก็เปิดตัวกาดออกนะครับ พอเปิดตัวกาดออกตัวฉากตรงนี้เราดึงออกมาเลยคลายล็อกนะครับดึงออกมาเลยนะครับ อ่าทีนี้ก็จะเหลือแต่แท่นบนแล้ว ครับเสร็จแล้วเราดึงตัวล็อกตรงนี้ออกนะครับแล้วเราก็เปิดได้เลยครับอ่าตัวนี้ก็จะเปิดออกมาแค่นั้นเองนะครับเราเปิดฝั่งนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดฝั่งหน้าเครื่องนะครับ ดึงออกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้เราล็อกไว้เราดึงออก ดึงออกครับเสร็จแล้วเราก็จะเห็นชุดใบของเขาตัวนี้เป็นชุดหัวดูดฝุ่นแล้วก็พลิกชุดหัวดูดฝุ่นมาฝั่งนี้ อ่าแล้วเขาก็จะล็อกนะครับตัวนี้เขาจะมีหมุดล็อกตอนจะเอาขึ้นเราก็ดึงออกได้นะครับดึงออกนี่ฮะตรงนี้ก็จะมีปิ้นล็อก อ่าเอางี้ทีนี้ตัวดูดฝุ่นมันก็จะมาอยู่ทางนี้แทนแล้วนะครับแต่ครั้งนี้เราจะป้อนไม้จากฝั่งท้ายเครื่องเข้ามานะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาปรับหน้าแท่นเครื่องความสูงต่ำตรงนี้นะครับก็จะมีพวงมาลัยหมุนวิวหมุนนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นแท่น อ่าเห็นไหมครับแท่นเพลาตรงนี้ค่อนข้างแข็งแรง ขึ้นรูปมาตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ครับความสูงนี่ได้ประมาณสิบเจ็ดเซนติเมตรเลยนะครับตรงนี้ได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเห็นไหมเขาจะมีแท่น เนี่ยครับแท่นแท่นที่เป็นเพลาเลยค่อนข้างสวยอ่าค่อนข้างดูดีเลยครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ ครับตัวนี้เขาก็จะเป็นปุ่มถ้าเราใช้ ในการเจาะหรือว่าเซาะร่องเราก็ปลดลูกกลิ้งออกก็ได้ครับตรงนี้ลูกกลิ้งจะได้ไม่ต้องทำงานตรงนี้คือ เราให้หยุดนะครับลูกกลิ้งหยุดทำงานนะครับตรงนี้ อ่าครับเมื่อกี้ไม้สักที่เราใส่ไว้ตรงนี้ สิบห้าเซนนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองใส่ด้านสันสิบห้าเซนก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เราได้ฉากแล้วใช่ไหมครับ อ่านะครับสิบห้าเซนนะครับยังไปได้อีกนะครับไปถึงได้สิบแปดเซนเลยแม็กซิมัมของเขา นะครับแล้วก็คุมขนาดเท่ากันแล้ว ทีนี้ถ้าท่านอยากจะได้ฝั่งนี้เมื่อกี้เราใส่ชิดมามันอาจจะความเรียบมันไม่เท่ากับ ใส่ขนาดนะครับเราก็พลิกมาใส่ด้านนี้อีกทีหนึ่งก็ได้เพราะอันนี้เราเก็บเรียบแล้วใช่ไหมครับอันนี้อันนี้มันจะ smooth แล้วว่าเรียบกว่านะครับ ตรงนี้เขาก็มี emergency นะครับปิดได้เลยครับ อ่าก็จะดับนะครับอันนี้เป็นเสียงเครื่องดูดฝุ่น ครับสำหรับตรงนี้เป็นเพลาแล้วก็ตรงนี้ใบมีดเนี่ยใบมีดตัวนี้ อ่าเป็นใบมีด high speed นะครับถ้าถ้าจะเปลี่ยนเป็นคาร์บายก็ได้หรือว่าหลายท่าน ก็มีถามกันนะครับอยากได้เป็นแบบเม็ดข้าวโพดหรือว่าเป็นเม็ดคาร์บายเลยผมมีอะไหล่นะครับสำหรับตัวนี้เป็นอะไหล่เสริมนะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่าตัวนี้อันนี้อันนี้เป็น spiral knife นะครับ for สิบ นิ้ว jointer and planer ก็คือกลุ่มรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ครับแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น spiral knife แล้วก็มีเพลาแบบนี้นะครับ สิบนิ้วอันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับอันนี้ผมเอามาได้สัก เกือบหลายเดือนแล้วแต่ไม่ค่อยได้ทำรีวิวกันนะครับเอาเหลือไม่เยอะแล้วครับตรงนี้ ใส่ได้สี่ครั้งนะครับเมกะโพดตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอากลับก็พลิกกลับไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับ พลิกเสร็จแล้วเราก็ล็อกนะครับตรงนี้ล็อก ครับทีนี้ก็ดันแล้วเป็นลูกเบี้ยวก็ล็อกอ่ะนะครับ ครับทีนี้มาถึงฟังก์ชันของเจ้าด้านที่เป็นเซาะร่องตรงนี้นะครับเจาะและเซาะร่องได้ครับเขาจะมีหัวให้เห็นไหมหัวเขา งานก็ดีนะครับเขาจะมีเกลียวแล้วก็ใส่เกลียวเข้าไปนะครับเกลียวตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับก็คือหมุนทวนเข็มนะครับ แต่ตรงนี้งัดไว้นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปอ่าแค่นี้แน่นแล้วเดี๋ยวเวลาเปิดเครื่องมันจะแน่นเข้าไปอีกครับ ครับสำหรับเพลาตัวนี้ก็จะหมุนซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีดอก ที่เป็นดอกเกลียวซ้ายนะครับเนี่ยฮะมันจะหมุนตอนหมุนกินเนี่ยมันจะหมุนกลับกันนะครับกับดอกเราเตอร์เราปกติเราเตอร์เราจะหมุนขวาเกลียวขวาอันนี้จะหมุนเกลียวซ้ายครับคือหมุนทวนแต่ผมก็สั่งทำดอกหางปลาหน้าตัดตรงเนี้ยเนี่ยดอกหนึ่งสี่ร้อยแปดสิบนะครับเป็นดอกสั่งทำเกลียวซ้ายสั่งได้นะครับตัวนี้ใช้กับตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวผมทำคลิปตัวนี้กันเลยนะครับครับเสร็จแล้วเราจะใส่หัวครอบหน่อยดีกว่านะครับจะได้ safe นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ปิดครอบตัวนี้ไว้นะครับครับเดี๋ยวผมจะลองเซาะร่องดูสมมุติว่าเป็นวงกบประตูหรือเข้าเดือยเลยได้หมดนะครับไม้ใหญ่ๆเซาะร่องตรงนี้นะครับหรือว่าเราจะเจาะก็ยังได้เดี๋ยวผมลองเซาะร่องดูเดี๋ยวเราตั้งความสูงตรงนี้เขามีตัวตั้งความสูงนะครับเนี่ยสูงต่ำนะครับ ครับได้ตำแหน่งแล้วเราก็ล็อกได้นะครับเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกนะครับ ทีนี้ความยาวร่องเนี่ยเราตั้งตรงนี้นะครับหัวท้ายเนี่ยฮะสไลด์นะฮะ ชนตรงนี้ได้นะครับมากน้อยยังไงตรงนี้ครับยืดออกมา นี่คือระยะขนาดร่องนะครับครับส่วนความลึกเราตั้งตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น stopper ด้านความลึกสมมติเราตั้งความลึกระยะตรงนี้มันก็วิ่งมาก็จะมาชนเห็นไหมฮะความลึกจากซ้ายขวาแล้วแต่เราต้องการลึกเท่าไหร่เราก็เลื่อนตัว stopper ตรงนี้เลื่อนได้นะครับเลื่อนมาชนตรงนี้นะครับ เราล็อกไม้นะครับล็อกตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นลูกเบี้ยวนะครับเราก็ล็อก อ่านะครับเอาละครับครับเดี๋ยวเราลองเซาะร่องกันดู เป่าฝุ่นบ้างก็ดีนะครับ ครับเดี๋ยวผมเซาะอีกร่องหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มความสูงขึ้นมาโดยใช้วิธีปรับตรงนี้นะครับไม่ได้แก้เจ๊กอะไรนะครับ นะครับตรงนี้ล็อกให้แน่นนิดนึงนะครับหาแคลมช่วยก็ได้ถ้าเกิดมีนะครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้ก็จะได้เป็นร่อง เห็นไหมครับร่องคู่แล้วมีความลึกตามต้องการเห็นความลึกไหมฮะ ก็ น่าจะช่วยได้สำหรับงานเซาะร่องหรือว่างานเจาะก็ได้แต่ต้องเป็นเกลียวซ้ายนะครับอันนี้ดอก สี่ร้อยแปดสิบ สั่งทำมาให้เลยอันนี้ดอกครึ่งนิ้วนะครับเผื่อท่านที่จะไปทำเดือย ก็ได้อยู่นะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแนะนำเจ้า three in one ไสชิดไสขนาดแล้วก็เจาะเซาะร่องได้ในตัวเนี่ยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม